ภาวนา นี้ เป็นคำปราบกิเลส ของพระสงฆ์ที่อยู่ด้วยกัน เป็นหมู่เป็นคณะ หรือเปิดช่องเปิดโอกาส ให้การแนะนำตักเตือนสั่งสอนได้ อยู่ในสถานที่ใดก็ มันเป็นเช่นนั้น มีทิฏฐิมานะอันเป็นเรื่องของกิเลส เข้ามาแทรกหรือมาตีตลาดในวงของพระ หรือสังฆมณฑล บอกว่าได้เห็นก็ดี ได้ยินก็ดี แต่รังเกียจสงสัยก็ดี ให้พึงตักเตือนแนะนำสั่งสอนผมได้ แล้วเมื่อรู้อยู่เห็นอยู่จะ ทำความสำรวมระวังต่อไปนะ ท่านผู้นี้เรื่องการอยู่ด้วยกันเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้ามีทิฏฐิมานะตักเตือนสั่งสอนกันไม่ได้พระเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะพระอยู่ด้วยหลักธรรมหลักวินัย ซึ่งเป็นหลักแห่งความสงบสุข ในวงคณะ เป็นอย่างนี้มาดั้งเดิม แล้วออกพรรษาแล้วที่ไปเที่ยวก็เหมือนกัน ก็อยู่เหมือนกันเรื่องความตั้งอกตั้งใจในการปฏิบัติตน ให้พึงมีความเข้มแข็ง แต่นอนใจ ผมก็แก่ไปทุกวันทุกวันเห็นไหมในพรรษานี้จะเทศสักกี่ครั้ง แต่ก่อนก็ไม่เคยมี ทีนี้อยู่แต่เพียงทรงธาตุทรงขันธ์ก็พอแล้ว ในวันหนึ่ง แต่คนญาติโยมก็มาเกี่ยวข้อง มีแต่ให้แบกภาระอันหนักนั่น ความหนักนี่ก็เคยพูดให้ฟังแล้ว เรายกท่อนฟืนขึ้น ก็หนักยกทองคำทั้งแท่งขึ้นก็หนัก คนมาหาเราไปเจตนาหวังดีก็ตามความหวังดีก็เป็นความหวังดีแต่ความหนักมันก็หนักอย่างนี้เอง ถึงให้อยู่ด้วยกันด้วย ความเปิดโอกาสโล่งให้กันอยู่เสมอ ความเปิดโอกาสโล่งให้แก่กันและกันนั่นคือความเปิดทางแห่งความดีของตนเองแต่ละรูปและนาม มีทิฏฐิมานะอันนี้มากีดขวางทางเดินเพื่อความสงบสุขในระหว่างแห่งกันและกัน ออกพรรษาแล้วมันไม่แน่เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี้งานก็ยุ่งตั้งแต่บัดนี้ต่อไปงานก็จะยุ่งด้วย ยิ่งในการ เทศกาลเขา กฐินนี้ด้วยแล้วก็ยิ่งมาก งาน แต่ว่าทุกปีที่ กฐินผ่านไปแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัดเย็บอะไรๆบริขารใช้สอยของแต่ละองค์ละองค์ ก็ต้องทำงานรวมกัน แล้วการส่งเสียง ความไม่สังรวมจะมีในเวลานั้นมีจนได้และดุทุกปี หรือว่าอะไร เสียงลั่น เย็บผ้าตัดผ้า ดูกุฏินู่นก็ได้ยินเสียงลั่นที่ศาลา หูเจ้าของอยู่กับเจ้าของก็ปากของมันอยู่ด้วยกันมันไม่ได้ยิน นี่ก็คือความไม่มีสติ ทั้งรวมระวังถ้ามีแล้วมัน จะแสดงออกมา น่าฟังทุกอย่าง วงศาสนา ที่มันจะค่อยหมดไปหมดไปอย่างนี้อย่างเห็นกันอยู่นี่ ที่ผมยังพอไปวัดนั้นมันไม่ได้ผมก็ไปแต่เพื่อนี่ เตือนหมู่เตือนคณะ กุดด้วนเข้ามากุดด้วนเข้ามาสุดท้ายจะไม่มีเกาะมีดอน เป็น ทะเลแห่งกิเลสทั้งหมดเต็มไปในพระในเณรเรา ก็เป็นแบบโลกไปแล้วมากต่อมากแล้วเวลานี้ คำภาวนานี่ภาวนาทั่วประเทศไทย แต่การแนะนำตักเตือนสั่งสอนมันเป็นเทวทัตเข้ามาอยู่ในนั้นหมดนั่นสิ คนเราถ้ามีหลักธรรมหลักวินัยแล้วอยู่ด้วยกันทัด เพราะเห็นทุกคน หลักธรรมหลักวินัยพระไม่เห็นพระไม่รู้ใครจะรู้ พระเณรนั่นแหละเป็นผู้รู้ดีในหลักศาสนายิ่งกว่าผู้อื่นใด ในภาคตำรับตำรานะ ภาคความจำเห็นทุกคนเรียนทุกคนจำได้ทุกคน แต่ภาคปฏิบัติมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยมันถึงได้ขาดได้ข้อง ยุ่งเหยิงวุ่นวาย พระเณรไปที่ไหนเลยกลายเป็นเรื่องสกปรกไป พระเณรสกปรกไม่เหมือนประชาชนสกปรกนะ กิริยาการที่แสดงออกไปจากพระเณรนี่มันขวางตาโลก โลกเขามันเป็นอยู่อย่างนั้นแล้วมันเป็นอีกอย่างนึง ส่วนพระเณรของเราก็ว่าเป็นแบบเป็นฉบับ ที่ดีงามสำหรับผู้ได้เห็นได้ยินเข้ามาสัมผัส เกี่ยวข้อง แต่กลายเป็นสิ่งสกปรก ให้เป็นที่อิจฉาละอาใจแก่ประชาชนญาติโยมในวงพุทธบริษัทด้วยกัน แม้แต่พาหิรชนเขาก็ รู้เหมือนกันหูมีตามี นี่ก็เพราะ ถ้าเราขาดความสังรวมระวังเลยขาดหิริโอตตัปปะ สำหรับตำราก็ มีไว้อย่างนั้นแหละ เรียนมาทั้งเรียนแต่ไม่ปฏิบัติตาม ก็เลยเป็นกระดาษเศษอยู่ใน คัมภีร์ใบลานในตู้ในหีบไปหมด วันไหนไม่อดอยากนะเรื่องคัมภีร์ ตำรับตำราไม่บกพร่องแต่มันบกพร่องอยู่ที่ความประพฤติของพระของเณร นี่แหละสำคัญมันเป็นอย่างนั้นไปทั่วเป็นดินแดนไปหมด ไม่ว่าเรียนมากเรียนน้อย มันไม่ มีสาระคุณอะไรประจำตัวของพระของเณรเลย มีแต่ความเลวร้ายไปต่างๆ ถือว่าวงกรรมฐานของเรานี่ยิ่งเป็นของสำคัญ เวลานี้ก็ทางภาคไหนๆก็ มาทางภาคอีสานนี่ก็ เพราะ คุณงามความดีกิริศัพท์กิริคุณของครูบาอาจารย์เรา กระจายไปทั่วนั่นเองเขาถึงได้มา แต่พระเณรเราเป็นไปตามนั่นหรือไม่นี่ที่เป็นปัญหาอันใหญ่โตที่เราทุกคนจะเล่น พินิจพิจารณา เราถ้ามีเจตนาบริสุทธิ์เพื่อทำเต็มหัวใจอยู่แล้วความผิดพลาดไม่ค่อยมี ที่มันมีก็เพราะว่า ความตั้งอกตั้งใจในอ่านในธรรมมีน้อย สิ่งเหล่านั้นมันมีอยู่ภายในแล้ว มันจึงแสดงได้ออกได้อย่างง่ายดาย ไปที่ไหนก็สกปรกไปหมด พระเณรเราเป็นแบบฉบับของโลกไม่ได้แล้วมันก็หมดแล้วในโลกนี้ แห่งชาวพุทธของเรา เรื่อง อากัปกิริยาทุกสิ่งทุกอย่างมารยาทความประพฤติ เป็นสิ่งที่ออกมาจากธรรมของพระพุทธเจ้าทั้งนั้น สำหรับพระเณรเราเลยปฏิบัติตาม แต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามแล้วมันก็เป็นข้าศึกกันไปใน ขณะนั้นขณะนั้นนั่นแหละ พากัน เข้าใจเอาไว้สิ่งเหล่านี้ ความประพฤติตนเพื่อให้มันสิ้น ไปเสียจากข้าศึกภายในใจนี้เป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐสุดแล้วในโลกนี้ ไม่มี อันใดในโลกนี้จะเป็นสุขยิ่งกว่าใจ ที่พ้นแล้วจาก สิ่งที่เป็นข้าศึก ในศัพท์ธรรมะท่านให้ชื่อว่ากิเลสกิเลสตีความหมายไปได้หมด สิ่งที่เป็นข้าศึกของธรรมท่านเรียกว่ากิเลสทั้งนั้น เดี๋ยวมันอยู่ที่ไหนกิเลส อยู่ที่หัวใจนี่สำคัญ อยู่ในใจนั่นแหละ ระบายออกมาทางวาจาก็เป็นแขนงเป็นทางเดินของกิเลสออกมา ทางกายทางวาจา หน้าที่การงานทุกอย่าง มันออกมาจากใจซึ่งเป็น สถานที่เกิดที่อยู่แห่งกิเลสและธรรมนั่นแหละ แต่เป็นความดีงามออกมาก็เอามาจากใจที่คิด เป็นอรรถเป็นธรรมแล้วแสดงออกมาก็น่าดูน่าชม ถ้าไม่มีสติสตัง เป็นอย่างน้อยอยู่ภายในตัวนั้นแล้วก็ อะไรก็เหลวแหลกไปหมดใช้ไม่ได้เลย เพราะงั้นจึงทราบว่ากิเลสนั่นน่ะอยู่ที่ใจ ธรรมก็อยู่ที่ใจตำรับตำราท่าน แสดงไว้ในตำรับตำราก็ชี้เข้ามาที่กายวาจาใจของ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนั่นแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเณรและผู้ปฏิบัติเรา ให้พึงทราบว่าข้าศึกอยู่ที่ใจ ชำระสะสางอันนี้ ให้เบาบางลงไปโดยลำดับ แล้วจะมีความสงบเย็นใจภายในตัวเอง สมชื่อสมนามว่าเราเป็นนักบวช นักบวชไม่มีความสงบเย็นใจติดหัวใจบ้างเลยนี่มันเลวมากนะ เอาเท่านั้นละไม่พูดอะไรมากตอนเช้าพูดเหนื่อยเอากราบพร้อมกัน